ทาง UBS นะครับก็อัพเป้าทองคำไปแล้วนะไปที่ 3,200 ดอลลาร์ในปีนี้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยไปซื้อทองคำ ย้อนกลับไปปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วเนี่ย เวลาใครพูดว่าทองคำจะ 3,000 ดอลลาร์เนี่ยก็จะอาจจะถูกมองว่าแบบกล้ามากนะครับแบบมันจะไปถึงไหม 3,000 เนี่ยณวันนี้เปลี่ยนคำถามแล้วไม่ใช่ว่าไปถึงไหมแต่ว่าถึงวันไหนดีกว่า
อืม
นะครับล่าสุดเนี่ยนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเช่นในข่าวนี้ก็จะมีสัก2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะมีทาง UBS นะครับก็อัพเป้าทองคำไปแล้วนะไปที่ 3,200 ดอลลาร์ในปีนี้แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมี Goldman นะครับก็นักวิเคราะห์
ค่ะ
เจ้าดังแทบจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเหมือนกันก็ยอมนะครับปรับราคาทองคำขึ้นมาแล้ว
ที่จริงทางทิสโก้เราพี่วัดเขาก็ปรับมาขึ้นมาแล้วเหมือนกันค่ะ ตามกันมาหมดค่ะ
ตอนนี้ไปมองไปเท่าไหร่บ้างครับเป้าราคาปีนี้
ก็จากที่ดูนะคะก็แบบคือปรับเป้าอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,100 นี่แหละค่ะ
เนี่ยจากเดิมก็ 3,000 นี่มันเหมือนเป็นตัวเลขแบบ magical นะ ตัวเลขแบบเวทมนต์มากเลยว่าแบบคือทองมันเคย
อืม
2,000 มันหลายหลายปีมากแล้วใช่ไหมเป็นแบบเป็น10ปีแล้วแล้วมันก็ลงไปแล้วก็ขึ้นกลับมาใหม่อยู่ 2,000 กว่าเนี่ยใช้เวลาเป็นแบบ10กว่าปีมากแล้ว การเบรกขึ้นไป 3,000 ได้เนี่ยก็ถือว่าเปิดยุคใหม่ของทองคำนะครับซึ่งณวันนี้ก็ดูจะไม่ไกลละอีกแค่สักเนี่ย 2% ก็จะไปเป็นตรงนั้นแล้วนะครับ ลองดูภาพรวมๆนะครับว่าแล้ว ดู นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเอารวมๆคาดการณ์ของธนาคารของนักวิเคราะห์ระดับโลกมาให้ดูนะว่าตอนนี้เขาให้เป้าภายในปีนี้จะอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับก็ ถือว่าค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในคาดการณ์ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นแบบสัก ต่ำสุดเนี่ยก็คือประมาณสัก 2,700 แล้วก็แทบไม่มีใครให้ต่ำกว่านั้นแล้วนะครับส่วนข้างบนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็จะเริ่มไปแถว 3,100 3,200 แล้วนะครับในอัปเดตตรงนี้มันยังไม่อัปเดต 2,000 3,200 เข้าไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ ได้รับแรงจากทั้งภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ยังมีข่าวจากเรื่อง รัฐบาลจีนเนี่ยเปิดโอกาสให้ ตัวบริษัทประกันชีวิตจีนเนี่ยที่เข้าร่วมการทดสอบมาตรการเนี่ยเอาเงินของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยไปซื้อทองคำเก็บสะสมได้แล้วด้วยซ้ำนะครับเทียบประมาณไม่เกิน 1% ของพอร์ต แต่ว่าบริษัทประกันชีวิตจีนเนี่ยมันใหญ่มากนะครับบริษัทที่เข้าร่วมมาตรการนี้เนี่ยพอเขาไปดูเงินมาเนี่ยว่าสามารถ allocate หรือซื้อทองคำได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็พบว่ามีเงินเนี่ยอยู่น่าจะประมาณ 27,000 ล้านดอลลาร์นะครับถ้าคิดเป็นน้ำหนักทองคำเนี่ยก็คือประมาณซื้อได้สัก200กว่าตันนะครับก็ปีนึงเนี่ยทองมันขุดขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยสักประมาณ 3,000 กว่าตันเท่านั้นเองนะครับ ถ้า ตัวบริษัทประกันตรงเนี้ย ซื้อสามารถเข้าไปซื้อเพิ่มได้อีกเนี่ยก็เรียกว่าผมว่าเขาคงไม่ไล่ราคาขึ้นไปหรอกแต่ว่า ไอ้ขาลงอ่ะเวลามันถูกปรับลงย่อลงปรับฐานลงมามันจะมีคนรอแย่งซื้อกันเยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าทั้งทางการเองภาครัฐจีนที่ก็ทยอยซื้อเพิ่มทุกเดือนนะครับแล้วตอนนี้ยังปล่อยให้เอกชนเนี่ยสามารถมา เก็บซื้อ buy the dip ช่วยกัน buy the dip เหมือนจะกำลังพยายามซื้อทองเข้าจีนให้ได้มากที่สุดกันด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ภาครัฐอยากได้แค่ทองเข้ามาเองแล้วอยากให้ภาคเอกชนเนี่ยเงินเหลือๆเนี่ยเอาเงินมาช่วยซื้อทองเก็บเข้ามาเป็นความมั่นคงในประเทศให้หน่อยนะครับก็เดี๋ยวอ่านคำถามนิดนึงนะครับคุณศศิภาดัชนีฮ่องกงหังเส็งยังเข้าได้ไหมนะครับก็ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คิดว่าอาจจะมีการปรับ ฐาน
ค่ะ
บ้างนะครับเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็ล่าสุดเจอข่าวการโจมตีของอเมริกาไม่ใช่โจมตี
ค่ะ
ยิงใส่นะหมายถึงเนี่ยการตั้งมาตรการต่างๆของคุณทรัมป์เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเจอการปรับฐานลงมาได้บ้างนะครับแต่ว่า ถ้าโดยกราฟแล้วเนี่ยพี่วิวัฒน์เพิ่งพูดถึงเหมือนกัน
อ่ะพี่วัดก็พอพูดถึงเกี่ยวกับติดดัชนีจีนเมื่อเช้าเนี่ยก็ถือว่าจริงๆเนี่ยก็ยังพอเข้าได้แต่ว่าถ้าอยากแบบว่าได้เสี่ยงต่ำกว่าหน่อยเนี่ยอาจจะรอย่ออีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
นะครับซึ่งวิวผมตอนนี้จีนก็เรียกว่าเป็น neutral นะครับคือมีไว้ในสัดส่วน ใกล้เคียงกับตัวดัชนีโลกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจีนปกติแล้วเนี่ยหุ้นจีนเขาก็จะมีกันประมาณไม่เกิน 10% ของพอร์ตอะไรเงี้ยคือถ้ามีไว้ระดับประมาณนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แบบรับความเสี่ยงเกินกว่าปกติเท่าไหร่นะครับ